ติดตามรายงานพิเศษกันบ้างนะครับ อาหารเวียดนามนับว่าเป็นอาหารที่ได้รับความนิยมจากผู้คนหลากหลายเชื้อชาติ และการเปิดประชาคมอาเซียนในปลายปีนี้ จะส่งผลอย่างไรต่อธุรกิจอาหารเวียดนามติดตามได้จากรายงานครับ
10 ประเทศสมาชิกอาเซียนนะครับก็คือการรวมกลุ่มกันเป็นประชาคมขนาดใหญ่ ซึ่งก็มีความแตกต่างที่หลากหลาย ทั้งในเรื่องของภาษา วัฒนธรรม ประเพณี ไม่เว้นแม้แต่ในเรื่องของอาหาร ซึ่งในวันนี้นะครับผมก็จะพาคุณผู้ชมไปทำความรู้จักกับอาหารเวียดนาม ซึ่งเป็นอาหารอาเซียนที่ได้รับความนิยมเป็นอย่างดี ทั้งชาวไทยและชาวอาเซียนครับ โดยในปี 2558 นี้ 10 ประเทศอาเซียนก็จะรวมกันเป็นหนึ่ง ส่งผลให้เกิดเป็นกลุ่มประเทศขนาดใหญ่ที่มีแต่ความร่วมมือกันในหลากหลายด้าน และก่อเกิดเป็นการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในด้านต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นด้านการศึกษา วัฒนธรรม หรือแม้แต่ด้านอาหารที่มีความแตกต่างกัน อันเป็นเอกลักษณ์ของชาตินั้นๆ ดังเช่น อาหารเวียดนาม อาหารเวียดนามขึ้นชื่อว่าเป็นอาหารเพื่อสุขภาพชั้นดีสำหรับผู้ที่รักและเอา เพราะมีลักษณะโดดเด่นคือผักสดหลากหลายชนิดที่มาควบคู่กับอาหาร นอกจากนี้อาหารแต่ละชนิดก็ผ่านการปรุงด้วยวิธีการต่างๆ ที่หลีกเลี่ยงการทอดหรือการผัดเพื่อสุขภาพโดยแท้จริง ส่วนวัตถุดิบที่นำมาประกอบอาหารก็มีทั้งที่นำเข้าจากประเทศเวียดนามโดยตรง เช่น หมูยอ แผ่นแป้ง ที่ต้องนำเข้าจากเวียดนาม ในส่วนของวัตถุดิบอื่นๆ สามารถหาซื้อได้ตามท้องตลาดในจังหวัดสุราษฎร์ธานี ซึ่งกลุ่มลูกค้าที่มารับประทานก็มีหลากหลาย ทั้งกลุ่มคนรุ่นใหม่และผู้ใหญ่ที่รักและเอาใจใส่สุขภาพ
ตอนนี้นะคะก็คือเทรนด์รักสุขภาพเนี่ยกำลังมานะคะ แล้วก็อาหารเวียดนามเนี่ยค่อนข้างจะตอบโจทย์ตรงนี้ เพราะว่าจุดเด่นของอาหารเนี่ยก็คือเป็นอาหารที่เน้นผักนะคะ แล้วก็วัตถุดิบส่วนใหญ่ที่เอามาทำเนี่ยก็คือจะเป็นผัก มันก็คือจะเป็นอาหารที่เป็นแนวรักสุขภาพแนว healthy อะไรอย่างเงี้ยนะคะ
การเข้าสู่ประชาคมอาเซียนในสิ้นปีนี้ ก็ยิ่งทำให้ผู้ประกอบการร้านอาหารครัวเวียดนามรายนี้ ยิ่งเกิดความเชื่อมั่นว่า ธุรกิจร้านอาหารเวียดนามจะมีแนวโน้มการเจริญเติบโตมากยิ่งขึ้น จากการหลั่งไหลเข้ามาของชาวอาเซียนที่ทำได้โดยเสรี ครับคุณผู้ชมครับสำหรับธุรกิจอาหารเวียดนามนะครับก็ถือว่าเป็นธุรกิจที่มีความน่าสนใจเป็นอย่างยิ่งนะครับและก็มีแนวโน้มที่จะได้รับความนิยมเป็นอย่างสูงในอนาคตหลังจากปี 2558 เมื่อเกิดการรวมกลุ่มกันเป็นประชาคมอาเซียนแล้วนะครับ ปราโมทวิรสมถ่ายภาพ Korntawat Petsathit ทีมข่าว NBT สุราษฎร์ธานีรายงาน